พร้อมหวีดกันรัวๆ LisaxMaroon5 ครั้งประวัติศาสตร์ในซิงเกิล Priceless เผยเบื้องหลัง MV และทีเซอร์สุดเข้มข้น เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์เลยค่ะ เมื่อ 2 ศิลปินระดับท็อปแห่งยุคอย่าง Maroon 5 วงดนตรีป๊อปร็อกชื่อดัง เจ้าของ 3 รางวัลแกรมมี่อวอร์ดและน้องลิซ่าศิลปินสาวชาวไทยที่สร้างปรากฏการณ์ความดังไปทั่วโลก ในเพลงใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Priceless ซึ่งการโคจรมาพบกันของสองขั้วดนตรีที่ทรงอิทธิพลนี้ สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนเพลงทั่วโลกอย่างมาก โดยเฉพาะการประสานเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของหนุ่มอดัมเลอวิน เข้ากับเสียงอันทรงเสน่ห์เหลือล้นของน้องลิซ่า ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆทั่วโลกต่างตั้งตารอฟังและรอชม MV แบบเต็มๆค่ะ ซึ่งล่าสุดทาง Maroon 5 ก็ได้เผยเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอ Priceless ซึ่งถูกถ่ายทำในสไตล์ภาพยนตร์สั้น โดยมีฉากที่น้องลิซ่าและอดัมแสดงอารมณ์และความขัดแย้งอย่างเข้มข้น ซึ่งในคลิปเบื้องหลังที่ปล่อยออกมานั้น มีฉากที่น้องลิซ่าขว้างขวดใส่อดัมอย่างดุเดือด ซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก กับการแสดงที่เป็นธรรมชาติของน้องลิซ่าค่ะ และนอกจากนี้ทาง Maroon 5 ได้ปล่อยทีเซอร์ล่าสุด ออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกัน ซึ่งในทีเซอร์มีความยาวประมาณ 15 วินาที ด้วยเสียงร้องของน้องลิซ่าในท่อนเมโลดี้ที่นุ่มนวลและมีอารมณ์ลึกซึ้ง ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรกพร้อมกับภาพของอดัมเลอวิน ที่เดินเข้ามาหาน้องลิซ่าในฉากที่ดูเหมือนจะเป็นการพบกันที่มีความหมายลึกซึ้งค่ะ งานนี้หลังจากที่ทีเซอร์ถูกปล่อยออกมาแฟนๆ ต่างแสดงความตื่นเต้นและคาดหวังกับการร่วมงานกันครั้งแรกของ Maroon 5 และน้องลิซ่า โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างเสียงร้องของน้องลิซ่าและสไตล์เพลงของ Maroon 5 ที่ดูจะเข้ากันอย่างลงตัว ซึ่งก็ทำให้แฟนๆ ยิ่งตื่นเต้นกับการที่จะได้รับชม MV ในเร็วๆ นี้ค่ะ โดยมิวสิกวิดีโอเต็มของ Priceless มีกำหนดปล่อยในวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาในไทยค่ะ ซึ่งแฟนๆ ของทั้งน้องลิซ่าและ Maroon 5 สามารถ pre-save เพลง Priceless ได้แล้ววันนี้ผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ และเตรียมรับชมมิวสิกวิดีโอเต็มรูปแบบ ได้ที่ช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของ Maroon 5 ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ